ดีครับ วันนี้พบกับพี่มินเช่นเคย วันนี้เราจะไปซื้อปืนกัน ปืนอัดลม จะเอาไปแกล้งเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันถึงร้านแล้วเราจะเลือกปืนอะไร ไป ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ร้านอะไรนะตะกล้อง
ร้าน Twenty 20
20 แค่คิดก็สะใจแล้วอ่ะ ยิง โอเคทุกคน เราได้ปืนมาแล้ว ความแรงปืนก็น่าจะประมาณ 300 แรงม้าต่อชั่วโมงอะ แต่ทางร้านเขาไม่ได้ถ่ายนะ เราเลยไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเราไปลุยกัน คนแรก ไอ้เฟี้ยวเจอกูแน่ ไปทุกคน คนถึงบ้านแล้ว ไป มันน่าจะอยู่ในห้องแหละ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ลุกขึ้น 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 ยกมือ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ยกมือ ยกมือ
เฮ้ย
ยกมือ
เขาไม่ได้ขำเลยเราได้เหี้ย
ที่นี่บราซิลไอ้สัตว์อย่าลงเกินกู ยกมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยกมือ
โอ้ย
ยกมือ ยกมือ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยกยัง ยกยังยกมือเอาหมอนออก เอาหมอนออก เอาหมอนออก เออ ดีเป็นดี เป็นดีนะ ยอมเปล่า
ยอมแล้ว
รู้ว่าที่เนี่ยบราซิลไอ้สัตว์ ที่เนี่ยบราซิลไอ้เอิร์ธ ไอ้เหี้ย
Run.
ไอ้เหี้ยกูใส่กระสุนมาน้อยมั้งวะ เอ้ย
พอเลิกเล่นเลิกเล่น ไอ้เหี้ย
เขาไม่ได้ขำเลย เอาไป
ครับภารกิจคนแรก เรียบร้อย เรียบร้อยดี ต่อไปไอ้เจอกัน โอเคครับ ถึงบ้านไอแล้ว ตอนนี้ มาตามมา ต้องซุ่มเงียบไอ้เนี่ย เข้าไปแบบกระหน่ำเลย ไม่ต้องพูดเหมือนไอ้สตรีแล้ว เข้าไปกระหน่ำเลย ไอ้สตรี
เอาเบาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ยิน หมาเห่าจบไปละ
ล็อกกัน
มึงค่อยๆเปิด ฟังเสียงมันฟังเสียงฟังเสียง
เฮ้ย เจ็บ
โอ้ย
อย่า เอา stream เอาตีพี่อะไร
ดูดิ
เอาพี่อะไร ฮะ อย่ายังฮะ เฮ้ยอย่า
เอ้ยโอ้ยอยู่
ที่เนี่ยมาเซลเย็นมาก
เฮ้ย
อย่าเหยียมกับพี่ พี่ไม่ค่อยชอบ
นะกูเจอกู
พี่ไม่ค่อยชอบ
ได้
พี่ไม่ชอบ ก็ภารกิจ สองคน จัดการหมดเลยทุกคนนะครับ ที่เนี่ยบราซิล โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วย ไป